สถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของ เมืองระยองครับ คือนั่งเรือชมหาด นั่งเรือชมวิวทิวทัศน์ เขตชานเมือง สิมีเรือบริการ แบบนี้ครับ สิแล่นเลาะเข้าไปพู้นล่ะ ยาวไปพู้นอ้อมไป ออกพู้นก็ออกทะเลคือกันครับ อยากลงชมหม้องใดเพิ่นก็สิพาชม วิวทิวทัศน์ จอดถ่ายรูปเบิ่งป่าโกงกาง ตรงเขียวเขียวหม้องนี้ก็สิหม้องท่าเรือครับ หม้องขึ้นเรือ สิขึ้นท่าใด สิลงหม้องใดก็บอกเขาครับ หรือสิเข้าไปข้างในพู้นก็ได้ แล้วแต่ผู้โดยสารอยาก ไป ถ้าไผบ่อยากนั่งเรือก็ย่างก็ได้ ย่างก็ดีครับ ได้ออกกำลังกาย เราต้องย่างข้ามสะพาน ข้ามไปทางพู้นล่ะ สิมีลู่เดิน ตลอดแนว ฝั่งทางพู้นก็ไปได้ ขวามือ ก็ลงทะเลคือกัน มันสิมีลู่ไม้แบบนี้ อยู่ในป่าโกงกาง ทะลุ ออกทะเลได้คือกันครับ ถ้าย่างไปทางนี้ก็สิไป หม้องเจดีย์กลางน้ำ ตรงนั้นสิเป็นเจดีย์กลางน้ำ แต่ว่าเราต้องย่างไปอีก ฝั่งทางนี้ก็สิเป็น เพิ่นสิปูตัวหนอน ให้เดินชมวิวให้ออกกำลังกาย เรือได้ผู้โดยสารกลับ ผู้โดยสารนี่สิเป็นฝรั่งครับ สิเป็นฝรั่ง อันนี้สิเป็นน้ำ น้ำกร่อยครับ น้ำกร่อยก็คือน้ำจืดผสมน้ำเค็ม สามารถทะลุลงทะเลได้ ซ้ายขวาก็สิเป็น ป่าโกงกาง นั่งเรือเราก็ได้เห็นวิวทิวทัศน์ แต่ฝั่งซ้ายขวา ถ้าเดินก็สิเห็นป่าข้างในหลายหลายกว่านี้ครับ สิเป็นลูก ระนาดแบบนั้นแหละเขาเจ้าตีไว้ ย่างเข้าไปข้างในพู้นล่ะ ข้างในสิเป็นร่มตลอด หม้องนี้ก็สิเป็นเรือของชาวบ้าน หาปลาเพิ่นเอามาจอดนี่ ป่าเสม็ดขาว ป่าโกงกาง ข้างในครับ ช่วงสามทุ่มกลางคืนดึกๆน้ำก็สิดันขึ้นมา สูง น้ำดันขึ้นมาสูงอยู่ระดับขั้นที่สองพี่แหละครับ จะเป็นช่วงน้ำขึ้น